ผมชื่ออารีสวัสดีนะครับ เรียนวิศวะรุ่นที่ 6 เป็นรุ่นที่รับมาจากสภาการศึกษาเป็นรุ่นแรก ตอนนั้น 150 คน แต่ก่อน 30 กว่าคน รุ่น 650 คน และจากนั้นก็เติบโตมาตลอดเวลา ตอนนี้ก็เกษียณมาแล้วอายุ 71 ปีแล้ว เคยดำรงตำแหน่งเลขาธิการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ปัจจุบันเป็นประธานมูลนิธิสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระสังฆราชุปถัมภ์เป็นนายกสมาคมดาราศาสตร์ไทย และก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านการเมืองหลายแห่ง ตอนนั้นบ้านนอกนะ อยู่ที่นนทบุรี 3 ปี ต่อปี 4 ปี 5 เป็นรุ่น 2 มีพระราชทานปริญญาครั้งแรก เลยได้รับปริญญารุ่นแรกร่วมกับพี่ๆ รวมแล้วก็คือ 3 สถาบัน ก็คือพระจอมเกล้า ลาดกระบัง บางมด พระนครเหนือนะครับ ตื่นเต้นมากตอนที่อยู่เมืองนนท์ผมก็ต้องอพยพมา <laughs> ปีนขึ้นปีนลงต้องหอบเสาโทมาที่นี่ก็ดีสนุกสนาน รุ่นพี่รุ่นน้องก็รักกันมากเลยนะ การเกิด 60 ปีเรื่องของการแพทย์สาธารณสุขก็เป็นการก้าวไปข้างหน้า เรามีการแพทย์ขึ้นมาได้ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งตอบสนองต่อสังคม เบสิก ต้องแข็งแรงมากๆการเรียนการสอนนี่ต้องพัฒนาอย่างรวดเร็ว คณาจารย์ปัจจุบันเก่งมากเลยทั้งการเรียนการสอนการพัฒนาผมเชื่อว่าลาดกระบังไม่น้อยหน้าใคร น้องๆโชคดี เพราะว่าความพร้อมตรงนี้บอกได้เลยว่าลาดกระบังพร้อม แล้วก็พัฒนาน้องๆที่ครบองค์ และทำเลที่ตั้งจงภูมิใจเถอะเป็นศูนย์กลางของประเทศใกล้สุวรรณภูมิวิเศษมากๆ มีความเจริญก้าวหน้า 60 ปีเนี่ยบอกได้เลย Go Go